ทำยังไง
ตรงนั้นที่ไหนเล่า นี่ ของก็จะดีทำไม่เป็น
คนและมึงนี่
ว่าแล้ว
มัน ตรงไหนล่ะ แล้วมันตรงไหนวะ
ไปแอบตายเลยเดี๋ยวทำให้ดู
เฮ้ยอ๋อไอ้ตรงเนี้ยแหละ
เออเฮ้ยได้แล้วได้แล้ว เร็วๆเฮ้ยเล่นดีนะ
หากอารมณ์เธอพุ่งพล่านขึ้นเมื่อใด จงจำเอาไว้
เฮ้ย ไปผมมาดีกว่าวะ
ไปไหม
ไปไหมอ่ะ
ไปดูสถานที่เว้ยไปปะ
อ้าวเฮ้ย
ก็เหมือนพี่โดมเนี่ยว่ะเฮ้ย เหมือนนะเนี่ย
ฝันแล้วคุณน่ะฝันแล้วคุณซ้อมเถอะมาซ้อมมาเร็วๆรอคุณอยู่คนเดียวครับ
ส่งใจเอาไว้ คิดถึงหน้าพ่อแม่ของเธอ
เฮ้ยเดี๋ยว กลิ่นนี้กูจำได้ มึง
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ต้องตอบคนดูเขารู้กันหมดแล้วเนี่ยมุกเนี้ย ตบกันอยู่นั่นแหละ ตบทั้งชาติ
หากอารมณ์เธอพุ่งพล่านขึ้นเมื่อใด จงจำเอาไว้
ตกลงซ้อมมา2-3 วันนี้ใช้แข่งใช่ไหมเนี่ยเพลงเนี้ย
ไม่ได้ใช้เนี่ย
เฮ้ยซ้อมผิดอ่ะ
อ้าว
เอา
แล้วทำไง
ไปดิ
ไป
อยู่ไหม ไม่มีฉากหล่อสักฉากเลย
เอา